อะไรที่คุณคิดจะทำในตอนนี้ เลิกคิดซะดีกว่านะ หรือถ้าคุณนูริเอะคิดว่าการทำแบบนั้นมันดีกว่าสำหรับตัวคุณ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณทำได้ คุณก็ลองทำดูสิ ตอนตัวเอง
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อะไร
ทำไมฉันต้องมาหาซื้อแว่นตาที่โดดเด่นอะไรนี่ด้วยนะ แล้วจะเอาจดหมายมาใส่ไว้ในตู้หยอดเหรียญทำไมก็ไม่รู้ ถ้าอยากได้แว่นตาแค่นี้เมื่อวานนี้ที่ร้านก็ไม่เห็นจะต้องส่งกุญแจให้แค่บอกมาเลยก็ได้แล้ว ไม่เห็นจะต้องให้ถอมาถึงที่ที่มันไกลบ้านไกลโรงเรียนขนาดนี้เลย และแว่นตาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรกันนะ คุณยูโกะจะเอาไปใส่หรือยังไง หรือว่าให้เราใส่ แบบนี้เราก็มีแว่นตาสองอันนะแซ่ ฮะ เจอแล้วล่ะ ลองหาที่ดูมีราคาหน่อยก็ได้แล้วล่ะ แต่แค่100 เยนคนจะหายากเลยนะ สีไม่ต้องบอกก็รู้ สีแดง
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
เอาละ ของก็ซื้อมาแล้ว แต่หลังจากนี้จะเอาไงต่อดีนะ ฮะ ฮะ ฮะ
ทำอีกจนได้ เชิญค่ะ ฮะ
เออผมชื่อวัตานุกิครับ
คุณคือคนที่เรียกรถพยาบาล และขึ้นรถมากับฉันด้วยนี่
นอนต่อเถอะครับ
ฉันก็แค่ กระดูกข้อมือร้าวนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ
อ่าเพราะรถที่ชนเป็นแค่สกูตเตอร์นะสิครับถ้าเป็นรถบรรทุกแล้วก็คุณคงจะแย่แล้วล่ะครับ เออ เออ อันนี้เป็น ของเยี่ยมครับ อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง นั่นคือสาเหตุที่เมื่อวานนายไม่มา แถมวันนี้ยังมาทำงานสายอีกด้วยสินะ ลำบากแย่เลยนะ
คุณยุโกะพูดปลอบแบบนี้ฟังดูน่ากลัวแปลกๆนะครับ
<laughs>
ยิ้มแบบนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก แล้วจะไปทำอะไรเหรอครับแว่นตานั้นน่ะ
นั่นสินะ แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
เอ๊ะ
นายไปเยี่ยมเขามาแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณยูโกะเป็นห่วงเขาด้วยเหรอครับ
ก็วาตานุกิพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าเห็นอะไรบางอย่างที่ไหล่ของเขาน่ะ
อ๋อ บางทีมันอาจจะเป็นแค่โลหะที่สายสะพายกระเป๋าเท่านั้นก็ได้ครับ
แต่ว่าเธอไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมะ
เออ
ฉันได้กลิ่นดอกไม้นะ
เออคือว่าผมโดนเธอโดนคุณนูริเอะเอาดอกไม้ที่ผมถือไปปาใส่หน้ามานะครับ
อะไรกันจ๊ะ ไปพูดอะไรให้เขาหมั่นไส้มาหรือยังไง อย่างเช่นว่าตั้งแต่ตั้งโรงพยาบาลมายังไม่เคยมีคนไข้ออกไปเลยแม้แต่คนเดียว อะไรทำนองนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ
ตลกฝืดแบบนั้นน่ะไม่มีใครเขาพูดกันหรอกครับ จู่ๆเขาเอาดอกไม้มาปาใส่หน้าผมจริงๆนะครับ เออ
ทำไมล่ะ
เรื่องนั้นดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลแล้วครับ หลังจากที่เธอเอาดอกไม้มาปาใส่หน้าผมแล้วเธอก็รีบขอโทษผม และบอกว่าเธอทำเรื่องที่ไม่สมควรเลย พอลองคุยกับเธอก็เลยรู้ว่าเธอเป็นแบบนั้นมานานแล้วล่ะครับ ที่ว่าชอบทำเรื่องที่ไม่สมควรหรือว่าห้ามทำนะครับ อย่างเช่นว่าถ้ามีปุ่มที่ไม่สมควรจะกดเธอก็จะกดทันทีอย่างปุ่มฉุกเฉินน่ะบ่อยมากเลยครับอะตอนสอบเข้าม.ปลายก็เหมือนกันพอใครพากันบอกว่าเธอจะต้องสอบเข้าได้แน่เธอก็จงใจทำให้ตัวเองเป็นหวัดในวันสอบซะงั้น หรือตอนสอบเข้ามหาลัยที่เลือกอันดับหนึ่งเธอก็ไม่ยอมเขียนชื่อในกระดาษคำตอบสุดท้ายก็เลยต้องเรียนมหาลัยที่เธอเลือกเป็นอันดับสองแทนนะครับ
คราวนี้ล่ะ
เธอต้อง present งานสำคัญของบริษัทซึ่งเกี่ยวข้องกับการเลื่อนตำแหน่งในวันรุ่งขึ้นนะครับถึงเจ้าตัวจะบอกว่าไม่มีเจตนาจะทำลายตัวเองแต่ผมดูแล้วรู้สึกแบบนั้นนะครับ เหมือนกับว่าเธอจงใจทำให้ชีวิตของตัวเองหมดความหมายและไร้ค่านะครับ สิ่งลี้ลับที่ทำให้คนเราทำเรื่องแบบนั้นน่ะมีไหมครับ
มีสิ
กะแล้วเชียว
แต่ว่านะถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ
คุณยุโกะ
นี่วัตานุกิ
เออครับ
ความรู้สึกของคนที่ไม่กล้าจะยอมรับความสุขของตัวเองนะ นายเข้าใจไหม
ฮะ
อย่างเช่นว่าความรู้สึกของคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่300 ล้านเยนแต่ไม่ยอมเอามันไปขึ้นเงินน่ะวัตานุกิพอจะเข้าใจบ้างไหม
เรื่องนั้นผมไม่เข้าใจหรอกครับ ก็อะไรแบบนั้นน่ะมันเป็นค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อที่คุณยูโกะชอบพูดไม่ใช่เหรอครับ
ใช่พูดง่ายๆคนที่จะเอาเงินไปขึ้นอย่างวัตานุกิคือคนที่สามารถยอมรับความสุขได้
ความสุขเหรอ
เพราะอย่างนั้นเธอถึงไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้น
คุณนูริเอะน่ะเหรอครับ ฮะ
ลองไปพาผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่ดูสิ
ความสุขเหรอคะ
นะลำบากใจใช่ไหมครับที่ถูกถามแบบนี้ <laughs> คือผม อยากจะถามว่าในชีวิตปกติของคุณ คุณสามารถยอมรับความสุขได้หรือเปล่านะครับ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คราวนี้คุณอาจจะโชคดีที่เจ็บแค่ข้อมือ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็
นั่นสินะ มันคงไม่ใช่ความสุขจริงๆนั่นแหละ ฉันอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับความสุขอย่างที่เธอว่าก็ได้ เป็นคนพิลึกพิลั่นใช่ไหมล่ะคะ ฉันน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ บางทีเรื่องนั้นอาจจะไม่ใช่เพราะคุณนูริเอะก็ได้นะครับอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ดีที่ทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดในช่วงเวลาที่สำคัญก็ได้ครับผมเคยได้ยินมาว่ามันมีอะไรแบบนั้นด้วยนะครับ
หมายถึง ฉันถูกสิงอย่างนั้นเหรอคะ
เออ
ทำไมคะ ตอนนี้มันอยู่ที่นี่เหรอ
เปล่าครับเฮ้ย คือว่ามีคนคนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำครับ
ถ้าเป็นสิ่งที่คุณทำได้คุณก็ลองทำดูสิ
เออคุณ หมายถึงอะไรเหรอคะ
คุณจะสาดกาแฟแก้วนั้นใส่หน้าฉันใช่ไหมล่ะ
เออ
ที่นี่คือร้านที่ช่วยให้สมปรารถนา การที่คุณสามารถเข้ามาในร้านนี้ได้แปลว่าคุณน่ะ จะต้องมีความปรารถนาอะไรบางอย่าง เอาล่ะ ความปรารถนาของคุณคืออะไรคะ
จะปรารถนาอะไรก็ได้ อย่างนั้นเหรอคะ
จะปรารถนาอะไรก็ได้ค่ะ
ฉันอยากอดกลั้นให้ได้ค่ะ
อดกลั้นอะไรคะ
ความรู้สึกที่อยากจะทำสิ่งที่เขาห้ามทำกันนะคะ
<laughs> สมมุติว่าถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว ถูกรางวัลแจ็คพอต300 ล้านเยนคุณจะทำยังไงกับมันคะ
จะทำยังไงเหรอ
คุณจะขึ้นเงินไหม
ฉันคิดว่า จะไม่เอามันไปขึ้นเงินหรอกค่ะ
เหรอคะ
คือว่าฉันน่ะ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะอย่างเช่นถ้ารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าทางนั้นเป็นทางที่ถูกต้อง ฉันก็จะต้องหาทางเลือกไปทางอื่นที่ไม่ใช่ทางนั้น แล้วมันก็จะล้มเหลวอย่างที่คิดเอาไว้ เรื่องแบบนั้นน่ะคุณเข้าใจไหมล่ะคะ คุณก็มีใช่ไหมล่ะคะ
ฉันไม่เข้าใจ และไม่มีค่ะเพราะว่า เรื่องนั้นมันเป็นความรู้สึกของคุณคนเดียว ไม่ว่าความรู้สึกอะไร สิ่งที่คุณคิดก็คือความรู้สึกของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมั่นใจในสิ่งนั้น มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
เออฮะ
อะไรจะถูกต้องหรือว่าอะไรจะไม่ถูกต้องแต่ละคนก็ต่างกันไปความสุขก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเช่นกันถึงอย่างนั้นคุณก็ยังอยากจะอดกลั้นมันอย่างนั้นเหรอความรู้สึกนั้นน่ะ
แน่นอนสิคะ ก็เรื่องแบบนั้นน่ะมันเป็นเรื่องแปลกนี่นะ และมันก็ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนด้วย และอย่างที่ฉันเจ็บเนี่ย
ทำไมคะ
เอ๊ะ
ที่คุณบอกว่ามันทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนน่ะ คำว่าทุกคนมีความหมายครอบคลุมถึงแค่ไหนกันคะ?